สวัสดีครับ จากเพจนกเขาใหญ่ครับ วันนี้เราจะพามาดูความแตกต่างระหว่าง ลูกนกเขาที่เป็น นกป่าและลูกนกเขาที่เป็นนกเพาะ ตัวนี้จะเป็นลูกนกเขาที่เป็นนกเพาะเองจากทางฟาร์มเรานะฮะ สี ที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดตอนนี้ก็คือ ดังในรูปเลยครับ สีจะออกแดงๆชมพู แล้วก็ลูกนกเขาที่เป็นนกป่าจะออกเป็นสีดำ ดำม่วงๆครับ ดังในคลิปนี้เลย ส่วนไซส์ขนาดตอนนี้ก็คือ นกเขาป่า ลูกนกเขาที่เป็นนกป่า มีอายุประมาณห้าวัน และลูกนกเขาที่เป็น นกเพาะเองตัวเล็กกว่า เพราะว่าเพิ่งเกิดได้สองวันเองครับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันครับ เนี่ยฮะ ความแตกต่างที่เห็นชัดเจนเลยตอนนี้ก็คือสีผิว สีผิวเขาจะออกเป็น ดำม่วง และอีกที่หนึ่งก็คือ ตรงปากจะออกเป็นดำ ขนก็ออกเป็นดำ ไซส์นี้กำลังน่าเลี้ยงเลยครับ เพราะว่า เป็นไซส์ที่เหมาะสำหรับเลี้ยงลูกป้อน แล้วก็เลี้ยงให้เชื่องก็ต้องเลี้ยงไซส์นี้เลยฮะ ตัวกำลังอ้วนน่าเลี้ยงเลย ฮะ จุดเด่นๆที่เห็นตอนนี้ก็คือปากดำผิวดำ ตัวนี้เป็น ลูกนกป่าฮะ เราต่อมาอีกทีหนึ่งแล้วก็เอามาเพาะกับนกที่ฟาร์ม ผสมกัน แต่แม่พันธุ์เขาเป็นนกป่าแท้ๆฮะต่อมา ตัวนี้ก็จะเป็นนกในฟาร์มที่เป็นนกเพาะ ดูความแตกต่างตัวนี้เห็นได้ชัดเลยคือสีผิวอะ สีผิวเขาจะออกแดงๆชมพูนะ แล้วก็ตรงปากก็จะเป็น ชมพู อ่อนๆ ไซส์นี้เล็ก เพราะว่าเพิ่งเกิดได้สองวัน หลับเลยฮะตอนเนี้ย ยังไม่ลืมตาด้วยครับ ไซส์เนี้ยถ้าเอาไปเลี้ยงก็ก็ได้ครับ แต่ก็จะ ยากนิดนึงเพราะว่าเล็กยังเล็กอยู่ ฝากแม่เขาเลี้ยงอีกสัก สักหนึ่งอาทิตย์เอาไปเลี้ยงก็ยังได้ฮะก็ดีนะ แต่ตอนเนี้ย เราเห็นความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเจนตอนนี้ก็คือสีผิว นกเพาะเองจะเป็นสีแดงชมพู ส่วนเนี่ยคือแม่พันธุ์ของนกเพาะเราฮะ ทั้งพ่อทั้งแม่เป็นนกเพาะครับ ลูกออกมาก็สีตามรูปด้านซ้ายเลยครับ ชมพู ส่วนตัวนี้จะเป็นนกป่าฮะ ตัวที่อยู่บนบนรังนะครับ จะเป็นนกป่า เป็นแม่พันธุ์นกป่า ต่อมาอีกทีนึงครับตัวนั้น ส่วนซ้ายมือเป็นนกที่เราเลี้ยงแล้วก็เพาะเองในฟาร์มฮะ ซ้ายมือผสมกันก็จะออกมาเป็นเหมือนในรูปเลยครับ
ค่ะสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นเพิ่มเติม อยากแชร์หรือติชมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างได้เลยนะคะ หรือใครที่สนใจนกเขานะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางที่เราทิ้งไว้ในลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์ คิว อาร์ Code ที่เราแปะไว้บนคลิปได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชม